เพื่อนๆชาวกีตาร์นะครับ วันนี้ วาย เจ กีตาร์มีโอกาสที่จะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับงานสร้างกีตาร์นะครับ ก็คืออุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ วาย เจ ใช้ในการสร้างกีตาร์นะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า ซี เอ็น ซี Machine นะครับ หรือเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ วาย เจ ของเราก็ใช้ ซี เอ็น ซี ในการทำกีตาร์ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราใช้ทำ mold เราใช้ทำ fingerboard เราใช้ทำ bridge นะครับ โดยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เพราะว่า อ่ามันทำให้ สำหรับตัวผมเมื่อก่อนผมเป็น ซี เอ็น ซี Programmer ครับ มันทำให้ง่ายนั่นแหละครับ มันทำให้ง่ายสบายในการทำงานผมก็เลยใช้ ซี เอ็น ซี ในการทำงานพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีความเที่ยงตรงด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดว่าเครื่อง ซี เอ็น ซี ประมาณไหนถึงจะใช้ใช้สร้างกีตาร์ได้นะครับ หรือว่าเหมาะกับการสร้างกีตาร์ได้นะครับ ซึ่งเราจะต้องคำนึงถึงว่ามีเครื่อง ซี เอ็น ซี แบบไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะว่ามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าถ้าเราจะเลือกซื้อ ซี เอ็น ซี เนี่ย เราจะเลือกซื้อเครื่องด้วยสเปคอะไรต้องดูอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับเนี่ยเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ผมได้ เอาเครื่องใหม่มาลงนะครับ ก็ประมาณ สอง สัปดาห์ได้ลองใช้งานแล้วนะครับ บ้างก็ เป็นเครื่องที่โอเคเลยนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าซื้อมาจากที่ไหนนะครับ เครื่องนี้นะครับ ก็แต่ว่าเราจะมารู้ก่อนว่าเราจะซื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี สำหรับทำงานกีตาร์เนี่ย เราจะต้องคิดถึงอะไรบ้าง ประการที่หนึ่งนะครับ เราต้องคิดถึงว่าเราจะใช้งานเครื่องอ่ะเพื่อทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมผมนะใช้งานเครื่องเพื่อทำ mold ทำคอกีตาร์ไฟฟ้า บางครั้งทำ body กีตาร์ไฟฟ้าอะไรเงี้ย แล้วก็พื้นที่ที่ ทำขึ้นไฟฟ้าแล้วก็สิ่งนี้ มันจะนำไปสู่ว่าเราจะต้องใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ที่มีขนาดใหญ่แค่ไหนนะครับ พื้นที่การตัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ สิ่งที่คำนึงถึงตอนแรกคือว่าเราใช้ทำอะไร เราต้องคิดถึงว่าเราจะใช้มีขนาดการตัดเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมแนะนำสำหรับคนที่ทำกีตาร์นะครับ ที่ไม่ใช่คอ neck through นะที่แบบว่าเป็นตัวต่อกับกีตาร์หรือ bass neck through อะไรเงี้ย ขนาดที่เหมาะสมในการสร้างกีตาร์ได้นะครับสำหรับ ซี เอ็น ซี คือกว้าง เก้าสิบเซนติเมตรอ่ะยาว เก้าสิบเซนติเมตรอย่างนี้ แล้วก็ระยะทำงานตรงนี้นะครับ กว้างประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็จะสามารถทำงานได้สำหรับการสร้างกีตาร์ทุกอย่างเลยครับ ยกเว้น neck through นะครับ ยกเว้น neck through นะครับ แต่ถามว่าจะทำ neck through ได้ไหมก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีความสามารถในการ programming มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับสำหรับผมผมคิดว่าผมทำ neck through ได้นะครับ ผ่านทางเครื่องที่มีขนาดแค่นี้นะครับ เหตุผลที่ซื้อเครื่องขนาดแค่นี้เพราะว่าห้องที่ใช้มันจำกัดใช่ไหมครับ ห้องมันแคบอะไรเงี้ย ก็เลยต้องเป็นต้องซื้อเครื่องเล็ก ๆ เมื่อก่อนผมมีเครื่องใหญ่ผมก็ไม่ได้ใช้พื้นที่มากขนาดนี้ ผมก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ตามตามเครื่องที่มันใหญ่นะครับ ผมใช้แค่นี้ ปกติผมใช้แค่ประมาณ หกสิบคูณ หกสิบคูณแปด แปดสิบเซนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองที่เราจะต้องคิดพิจารณาก็คือว่าความสูงของแกน Z ตรงนี้ แกนที่ Z ใช่ไหมคือแกนยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับ มันสามารถยกขึ้นที่สูงสุดแค่ไหนอะไรเงี้ย ถ้าเราจะทำกีตาร์ที่เป็นคอทำคอกีตาร์นะครับ ที่เป็นคอกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ย เราจะต้อง ให้ความสูงใช่ไหมครับ ตั้งแต่ดอกปลายดอกเนี่ย มันสามารถยกขึ้นมาสูงได้จากพื้นนะครับ ประมาณ สิบสองเซนติเมตรนะครับ ถึงจะทำคอกีตาร์โปร่งได้นะครับ ไม่งั้นก็ยกทำคอกีตาร์โปร่งไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับ สิบสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือว่าอ่าระบบ ระบบการส่งกำลังของเครื่องเป็นชนิดไหนนะครับ ซึ่งระบบการส่งกำลังของเครื่องก็คือนี่ครับ เหมือนนี่ครับ เห็นเกลียวนี้ไหมครับ เห็นเกลียวนี่คือการระบบการส่งกำลังของเครื่อง เมื่อเกลียวนี้นะครับทำงานโดยการที่เมื่อเมื่อเราสั่งให้มอเตอร์นี้หมุน เกลียวนี้ก็จะหมุน เกลียวนี้ก็จะพาให้ตัวเมียมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ สมมติว่านะครับ มอเตอร์หมุนใช่ไหมครับ มอเตอร์หมุนและเกลียวมันก็จะหมุนตาม แล้วก็ก็จะมีการเคลื่อนที่ของ ซี เอ็น ซี ใช่ไหมครับ อันนี้ครับแบบนี้แบบนี้อ่าประมาณแบบนี้อ่าทุกแกนสามแกนว่ากันไป เกลียวนี้นะครับโดยปกติในงาน ซี เอ็น ซี มีเกลียวสองประเภทนะครับ เกลียวชนิดที่หนึ่งเรียกว่า lead screw นะครับ lead screw แล้วก็เกลียวชนิดที่สองเรียกว่า ball screw นะครับ lead screw ก็เป็นเกลียวที่ใช้งานในงาน ซี เอ็น ซี ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันเป็น มันเป็นการขบของเฟืองกับเฟืองนะครับ ซึ่งอาว่าในอนาคตใช้เป็นนานๆอาจจะมีการสึกกร่อนของการเฟืองนี้ และก็มันไม่ลื่นเท่ากับ ball screw นะครับ ถ้าเป็น ซี เอ็น ซี ที่สเปคสูงๆ จะใช้สิ่งที่เรียกว่า ball screw นะครับ ก็คือนี่ที่เราใช้ก็เป็น ball screw นะครับ แล้วก็ข้อเสียของ ball screw คือว่ามันแพงครับ มันแพงกว่า lead screw นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับที่เราจะพิจารณานะครับก็คือว่า spindle หรือหัวกัดตรงนี้นะครับ ว่ามันมีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับงานสร้างกีตาร์แล้วนะครับ spindle หรือหัวกัดแบบนี้นะครับ มีกำลังไฟฟ้าตั้งแต่ แปดร้อย วัตต์ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องของเรานี่เป็นเครื่องใหม่ใช้ประมาณอ่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็เมื่อหัวมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถจับดอก ที่ขนาดหลากหลายมากขึ้น หลากหลายมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งมิลลิเมตรไปจนถึง สิบมิลลิเมตรซึ่งผมทำได้นะครับ เมื่อก่อนเครื่องของผมใช้ได้ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตรถึง เจ็ดมิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยดอกกัด ดอกกัดของ ซี เอ็น ซี ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้ ถ้าเราใช้ ใช้เครื่องที่ขนาดเล็กไอ้รูตรงเนี้ยมันก็จะเล็กลงไปด้วยนะครับ มันก็จะสามารถจับดอกได้จำนวนน้อยลงอะไรเงี้ย ขนาดใหญ่ก็จำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่ะขั้นตอนต่อไปจริงๆแล้วมี มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ มอเตอร์ตรงนี้เรียกว่า step motor นะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่า มอเตอร์นี้มีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งในคู่มือของของของมอเตอร์นะ มันจะบอกสิ่งที่เรียกว่าแรงบิดครับ แรงบิด เอาคือว่ายิ่งแรงบิดเยอะมันก็มีแรงเยอะนั่นแหละครับ มันก็จะขับเยอะ ดันได้เยอะนะครับ ดันไปเรื่อยๆ ดันจนดอกหักเลยครับ ก็สามารถสามารถดันได้เยอะๆ แต่ถ้าแรงขับเราน้อยใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถดันได้น้อยแป๊บเดียวมันจะเกิดอาการที่เรียกว่าการหลุด step ครับ การหลุด step ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราในงบที่เท่าๆกันให้เราเลือกมอเตอร์ที่มีแรงบิดมากกว่า แรงบิดมากกว่าก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็ผม ก็ซื้อมาในราคา ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับการสร้างกีตาร์ อันนี้เครื่องนี้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สเปคก็คือว่ากว้างยาวพื้นที่ทำงานนะครับ เก้าสิบ เซนติเมตรคูณ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ เก้าสิบ เซนติเมตรคูณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สามารถทำงาน ในงานกีตาร์ได้ทุกอย่างที่ทำได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีความสามารถทางด้านการ programming ใช่ไหมครับ ขีดจำกัดของเครื่องจะลดลงไปทันทีครับ เราสามารถทำทุกอย่างที่เราทำได้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเครื่องนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ เค เอ็ม ซี เอ็น ซี โคราชนะครับ เค เอ็ม ซี โคราช อันนี้รีวิวเขาด้วยเลยนะครับ ก็เป็น ซี เอ็น ซี ที่ดีเลย ใช้ดีเลยนะครับ ใช้มาสองสัปดาห์แล้วก็มีความเที่ยงตรงแม่นยำดีนะครับ แล้วก็แข็งแรงครับ เสียอย่างเดียวคือไม่มีอะไรครอบพวกเครื่องนี้ครับ ไม่มีอะไรครอบพวกบอลสกรูที่ทำให้มีฝุ่นเข้าบ้าง แต่ต้องดูดฝุ่นบ่อยๆเองแค่นั้นนะครับ ก็เป็นเครื่องที่แบบ อ่า ราคาประมาณนี้ สเปคประมาณนี้ทำงานได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งสำหรับการเลือกซื้อ ซี เอ็น ซี ก็คือว่านี่สำหรับร้านนี้โฆษณาให้เขาเลย เงื่อนไขในการจ่ายเงินก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับ สิ่งที่สำคัญคือว่าเหตุผลที่เราสามารถซื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี เครื่องนี้ได้เพราะว่าเราซื้อแบบผ่อนจ่ายครับผ่อนจ่ายนะครับ ก็ราคาจะแพงแค่ไหนไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ว่าเราสามารถจ่ายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ก็ลองติดต่อไปได้นะครับ เค เอ็ม โคราชนะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจ ซี เอ็น ซี หรือว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการ programming ครับ ที่จะใช้ในการสร้างกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าอะไรเงี้ยสามารถติดต่อเข้ามาที่ วาย เจ Guitar ได้ แล้วเราจะมีหลักสูตรการสร้างกีตาร์ที่จะประกาศให้พี่น้องฟังเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวจะมีตัวอย่างการสร้างกีตาร์ให้ดูในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ